รับซื้อไม่ต่ำกว่า เหรียญละ หนึ่งพัน บาทก็เลยทีเดียว ช่องป.ปลารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว หนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จนิวัตร พระนคร สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี คลิปนี้เพิ่งขึ้นหน้าปกคลิป ช่องป.ปลารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะสำหรับเหรียญ หนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จนิวัตร พระนคร อ่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเหรียญที่อ๋อเป็นเหรียญหนึ่งบาทสมัยรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะซึ่งด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปพระองค์คู่นะฮะเออพระหลวงรัชกาลที่เก้าก็แล้วก็พระราชินีพันปีหลวงของเรา ครับ เอฟ ซี วาระเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มียอดจำนวนการผลิตเนี่ย ตัวเลขกลมๆน่าจะประมาณสี่ล้านนะประมาณสี่ล้านเหรียญเพราะปามั่นใจว่าสี่ล้านสี่แสนเหรียญหรือว่ายังไงนี่แหละ เอฟ ซี นะฮะอืมนะก็เป็นยอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะไม่น้อยนัก เอฟ ซี นะฮะนะยังหาพบเจอกันได้อยู่สำหรับหนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จ นิวัตรพระนคร ประมาณนี้ เอฟ ซี อ่ะก็ ก่อนเข้าดูเหรียญ ที่ปารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทความเป็นมาเป็นยังไง เอฟ ซี ฮะนะฝากสักนิดหนึ่งนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน อย่าลืมนะกดติดตามช่องของป.ปลาไว้เวลาช่องป.ปลาเผยแพร่คลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเหรียญอะไรต่อมีอะไร เอฟ ซี ฮะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะฮะอืมนะจะได้ไปเปรียบเทียบแล้วก็ไปศึกษา กับราคาท้องตลาดเหรียญด้วยโอเคเนาะ เอฟ ซี เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรพระนครนะที่จริงแล้วเนี่ย อืม เขาผลิตออกมานะฮะผลิตออกมาเป็นเหรียญปกติธรรมดานี่ เอฟ ซี ฮะนะจะไม่เหมือนเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกหรือว่าเหรียญที่ระลึกอื่นๆนะฮะอืมส่วนใหญ่แล้วเหรียญอื่นๆ เอฟ ซี ฮะนะจะผลิตออกมาในรูปแบบที่ต้องบอกว่าด้านหน้าและด้านหลังเขาตรงกันนะฮะเออด้านหน้าและด้านหลังเขาตรงกันส่วนใหญ่เหรียญที่ระลึกเนี่ยนะอืม นะฮะเขาจะจัดสร้างมาที่ระลึกทั่วไป นะใช้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่ตรงกันอย่างนี้อืมนะฮะแต่ว่า เอฟ ซี ลองใครมีหนึ่งบาท อ่าเสด็จนิวัตบ้างลองสังเกตดูนะฮะนะว่าเหรียญปกติธรรมดาที่เขาจัดสร้างมาเนี่ย เอฟ ซี ฮะเขาจะให้ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย สลับด้านกัน นะฮะสลับด้านกันก็จะมีอยู่สองวาระนะฮะก็จะมีอยู่สองวาระเนาะก็ปะปามีตัวอย่างให้ดูพอดีเออประมาณเนี้ยที่ปะปาเคยประกาศรับซื้อไปนะฮะนะนี่ เอฟ ซี จะเห็นว่าอ่ะอันนี้จะเป็นพระชนมายุครบสามรอบนะฮะเออแล้วก็เสด็จเนื้อพระนคร นะ เอฟ ซี นี่แหละมีสองวาระนี้แหละนะฮะที่มีการปั๊ม ออกมา ในรูปแบบของการสลับด้าน นะฮะอืมโอเคเนาะเอาเดี๋ยวปาหมุนให้ดูนะฮะ อันนี้เสด็จ เห็นไหมจะสลับด้านอืมแล้วก็หนึ่งบาทสามรอบ เอฟ ซี เห็นว่าเขาสลับด้านแต่ถ้าเป็นที่ระลึกอื่นๆเนี่ยนะฮะเออถ้าเป็นที่ระลึกอื่นๆเนี่ยด้านหัวกับด้านก้อยเขาจะไปทิศทางเดียวกันนะเป็นเหรียญปกติธรรมดาแต่ว่า เอฟ ซี มีสองวาระเนี่ยอืมที่เป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะเออก็คือการสลับด้าน โอเคเนาะอ่ะคลิปนี้ใครมีเหรียญหนึ่งบาท เสด็จนิวัตรพระนครนะฮะเออ นะผ่านการใช้งานสลับด้านถือว่าปกติธรรมดานะผ่านการใช้งานแล้วก็รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบบาท อืมยี่สิบถ้าสวยขึ้นมาหน่อยก็อาจจะได้สามสิบบาทในช่องของป้าปานะเออแต่ถ้าเสด็จของท่าน เอฟ ซี ฮะ ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญปกติธรรมดาราคาก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ หกสิบถึงเจ็ดสิบบาท นะฮะถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดา แต่ ถ้า เอฟ ซี มีเหรียญหนึ่งบาทที่เรียกว่าชนมายุครบเอาโทษทีฮะเสด็จนิวัตรพระนครเนี่ยลองไปสังเกตดูนะฮะลองไปหมุนดูสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าหมุนแล้วปื๊ด ถ้าหากว่า เอฟ ซี ฮะด้านหน้าด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยตรงกันนะฮะอืมนะเออ เราหมุนมาแล้วด้านก้อยตาแผ่นดินก็หันขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะอืมตราแผ่นดินหันขึ้น ด้านหน้าหันขึ้นอ่ะนะเขาเรียกว่าพระเศียรตรง นะพระเศียรตรงต้องบอกว่าเป็นรูปแบบการปั๊มผิดพลาดเลยนะฮะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจในคลิปนี้ด้วยนะอืมถ้าใครมีเหรียญเสด็จนิวัตรพระนครฮะหมุนด้านหน้าไปด้านหลังนะฮะแล้วด้านหลังตั้งตั้งตรงแบบเนี้ย อืมตั้งตรง ทางด้านหน้าด้านหลังเลยไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะฮะปอปา ยินดีจ่ายเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว นะฮะเออก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ เท่ากับว่าปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญปกติธรรมดาสลับด้านแล้วก็เหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรตรงนะฮะเออพระเศียรตรงใครที่มีไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะก่อนหน้านี้ก่อนคลิปนี้ออกนะฮะเออช่วงเช้าๆใช่ไหมปอปาก็ได้ออก เอ่อพระชนมายุครบสามรอบพระเศียรตรงไปแล้วล่ะเออนะใครมีสองวาระเนี้ยนะฮะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรตรง ทั้งสองวาระนี้เลยไม่ผ่านการใช้งานนะฮะปอปายินดีรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเลย นะฮะรูปแบบพระเศียรตรงทั้งด้านหน้าด้านหลังตรงกันถือว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด นะฮะซึ่งจะมีราคาแพงกว่าเหรียญปกติธรรมดาโอเคเนาะใครมีติดต่อมาปอปารับซื้อจริง เอฟ ซี จบแล้วเนาะประกาศรับซื้อเหรียญอ่าเสด็จนะฮะในรูปแบบพระเศียรตรงเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ต่อจากนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวปะปาจะพา เอฟ ซี เนี่ยมาเปิดกล่องนะฮะมาเปิดกล่องซึ่งภายในบรรจุเหรียญส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่ง รู้สึกว่าจะมาจาก อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะมาจากอุตรดิตถ์ใช่ไหมเอ่ยเออประมาณนั้นโอเคเนาะน้ำหนักเห็นค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็น่าจะเป็นอาจจะมีเหรียญเด็ดติดมากันบ้างไหมหรือว่าจะเป็นเหรียญอ่าย่อยๆที่ระลึก หมุนเวียนปั๊มผิดพลาดอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคเนาะอ่ะ เอฟ ซี ก่อนเข้าดูเหรียญฝากสักนิดหนึ่งนะฮะฝากสักนิดหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ปะปาจะขยับกล้องลงก่อนนะฮะ นะโอเคเนาะให้ เอฟ ซี กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปะปาไว้ มา ก็นี่เลยช่องทางการติดต่อเดี๋ยวปาให้ดูนะฮะปะปาอัปโหลดวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube ให้ เอฟ ซี รีคลิปกลับไปดูหรือว่าแคปหน้าจอตอนนี้ไว้ก็ได้ เอฟ ซี อ่ะนะให้ เอฟ ซี ขั้นตอนแรกหลักๆให้ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ก่อน นะฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ตัวนี้ก่อนเลย เอฟ ซี นะฮะอืม เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เสร็จแล้ว ท่านมีเหรียญเนี่ยถ่ายรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนถ่ายรูปเหรียญของท่านให้ชัดเจนนะฮะส่งไปที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะเพื่อแอดมินช่องของป่าเนี่ยเขาตรวจสอบเหรียญว่าเหรียญของท่านนี้ขายได้ไหม หรือว่าขายไม่ได้ถ้าหากขายได้แอดมินจะประเมินราคาถ้าเป็นเหรียญหาง่ายอาจจะเป็นราคาเกินหน้าเหรียญแค่บาทสองบาทถ้าเป็นเหรียญหายากก็อาจจะเป็นหลักหลายร้อยหลายพันนะฮะนะนี่คือเขาเรียกว่าหลักการประเมินราคานะฮะโอเคเนาะส่งรูปเหรียญของท่านมาประเมินราคาเหมือนเจ้าของกล่องท่านเนี่ย นะเขาก็ส่งเหรียญของท่านอ่าของเขามาประเมินราคานะเออประเมินราคาแล้วอืม เขาตกลงขาย แอดมินก็จะมอบที่อยู่ไปให้นะเออแอดมินเขาก็ได้ที่อยู่ไปแล้วเจ้าของเหรียญนี้เขาก็ส่งมานะโอเคเนาะอ่ะป้าป้าบ่อยครั้งหนึ่งนะว่าการส่งเหรียญขาย เอฟ ซี ฮะย้ำก่อนนะฮะหลายคนหลายท่านถามป้าป้ามาเออว่า ประเมินราคาแล้วเนี่ยต้องโอนเงินให้ก่อนใช่ไหมจึงจะส่งเหรียญมานะฮะคือไม่ใช่ เอฟ ซี ฮะการตลาดเหรียญเนี่ยทั่วไปเลยนะฮะประเมินราคาเสร็จแล้ว เหมือนนักสะสมท่านเนี่ย เขาส่งเหรียญมาก่อน นะตรวจสอบเสร็จแล้วว่าเป็นเหรียญอะไรตรงตามที่คุยกันไว้ไหมเหรียญนี้ขายได้จริงไหมอืมใช่เหรียญที่ประเมินราคาไว้ไหมก็ปะปาเปิดกล่องให้เป็นหลักฐานนะฉะนั้น เอฟ ซี เราจะไม่มีการโอนเงินก่อนนะฮะต้องเหรียญมาถึงมือให้ปะปาตรวจสอบเสร็จแล้วก่อนนะฮะจึงจะมีการโอนเงินอืมหลายคนหลายท่านเขาบอกว่างั้นก็แบบคล้ายๆว่าไม่กล้าส่งก็ไม่เป็นไร เอฟ ซี หรือยังไม่กล้าส่งก็เก็บเหรียญของท่านไว้ก่อนนะฮะเพราะเราต้องทำตามเงื่อนไขนะตลาดเหรียญเขาอย่างนี้เองนะต้องส่งเหรียญมาก่อนตรวจสอบเสร็จแล้วเออแล้วค่อยเข้าอ่าแล้วทางเราค่อยจะโอนเงินให้โอเคไหมประมาณนั้นเลยเนาะอืมใครยังไม่กล้าส่งก็เก็บไว้เก็บไว้ก่อนนะฮะเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะฮะบางคนบางท่านก็ยังไม่ไว้ใจช่อง อืมเป็นเรื่องธรรมดาแหละมีทั้งช่องหลอกด้วยเลยด้วยเอาเอฟซีเราได้มากันสองชิ้นแบบเนี้ยโอ้ยเป็นอะไรกันบ้างเอ่ยเนี่ย นะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นธนบัตรนะเป็นธนบัตรโอเคเนาะก็ธนบัตรเนี่ยก็ขอติดมานะก็ขอติดมาแต่ปาปาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นประจำนะฮะเพราะธนบัตรนี่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะอืมนะผลิตออกมาค่อนข้างเยอะปาปายังทำรายการไม่ถึงด้วยนะอันนี้เป็นธนบัตรอ่าช้างแดงหนึ่งร้อยบาทนะฮะเออแล้วก็เป็นชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะเออเป็นนี่เห็นไหมเอ่ยรัฐบาลไทยหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันโอเคเนาะประมาณนี้อืมแล้วก็อันนี้จะเป็นแบงค์จะเป็นแบงค์เท่าไหร่แบงค์ร้อยแนวตั้งใช่ไหมเออนะฮะแบงค์ร้อยแนวตั้งแล้วนี่ก็เป็นหกสิบบาทแนวนอนนะโอเคเนาะปอปาจะไม่ให้ดูอะไรมากนักสำหรับธนบัตรนะเพราะว่าปอปาเนี่ยหลักๆทำรายการเกี่ยวกับเหรียญอืมนักสะสมก็ขอติดมาเรื่อย เอฟ ซี ฮะนะถ้าเป็นแบงค์ปกติธรรมดานะแบงค์ที่จะมีราคาแพงเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะพูดถึงว่าแต่ปอปายังไม่ทำรายการนะเห็นไหมจะเป็นแบงค์เลขตองเออเลขตองหรือแบงค์ก็ปั๊มไว้ว่าเป็นแบงค์ตัวอย่างเออนะประมาณนั้นแหละที่ราคาแพงหลักๆนะแพงกว่าแบงค์ปกติธรรมดาถ้าแบงค์ปกติธรรมดานี่ เอฟ ซี ฮะก็ชาวไทยก็ต้องก็ก็คือเป็นแบงค์ที่อาอาจจะช่วยกันเก็บสะสมได้ชาวไทยยังเก็บสะสมกันอยู่นะฮะแต่ว่าราคาก็จะไม่แรงนะเออซื้อขายกันเกินหน้าแบงค์นิดเดียวเท่านั้นเองอุ้ยนี่เหรียญอะไรกันเอ่ย เอฟ ซี มาดูเหรียญกันดีกว่าเนาะนะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเนี่ยนะอืมค่อนข้างจะเยอะเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันปอปาคงจะปาดถุงออกเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทืดอ่ะอืดเอาเทออก เอฟ ซี ปืดนะโอเคเนาะเรามาดูว่าเป็นเหรียญที่ปอปารับซื้อประจำไหมเนี่ยมีไหม <laughs> มามาเปิดดู เอฟ ซี มาเปิดดูซิมีเหรียญอะไรกันบ้างเนี่ยเอ้ยมีเหรียญอะไรกันบ้างเนี่ย เอฟ ซี นะอืมอ๋ออันนี้โอ้โหมากันยกถุงเลยอย่างนี้เลยเหรอ เอฟ ซี นะฮะอืม เอฟ ซี อันนี้ห่อแรกเนี่ยเป็นเหรียญห้าบาทนะแต่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมมีการเปิดถุงมาอย่างนี้นะเดี๋ยวต้องถามให้ว่าเขาบอกว่าเป็นเหรียญผ่านใช้ไม่ที่ส่งมานะฮะเออนะมาคล้ายๆว่าเป็นเป็นถุงที่มาจากกรมธนารักษ์นะฮะนะมาจากกรมธนารักษ์แต่ทำไมอ่าเขาคงจะใช้ถุงเก่าหรือเปล่าผมไม่มั่นใจต้องไปคุยกับแอดมินนะฮะอืมเพราะว่าดูจากข้างในน่าจะเป็นเหรียญเก่านะฮะก็อันนี้ เอฟ ซี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญเดี๋ยวไปตรวจสอบใหม่นะจะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะฮะเออใส่มาในเขาเขียนว่าเนี่ยถุงกองกระสาบเลยใช่ไหมนะฮะหนึ่งร้อยเหรียญห้าร้อยบาทเพราะว่าหน้าเหรียญห้าบาทถ้าร้อยเหรียญก็ห้าร้อยบาทนะฮะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามซึ่งเป็นปีที่อนาคตน่าเก็บสะสมนะฮะน่าเก็บสะสมโอเคเนาะก็ต้องบอกว่าใส่ถุงกรมธนารักษ์มาเลยแต่ว่ามีการปาดเปิดถุง เอฟ ซี นะเปิดถุงแล้วเนี่ยเวลาปาเปิดกล่องปาปาจะให้หลักฐานแบบนี้นะฮะเออนี่มีการเปิดถุงแล้วนะอืมปาปาไม่มั่นใจหรอกว่าเขาเอาเอาถุงถุงอื่นมาใส่แทนไหมเนี่ยมีการเปิดถุงเรียบร้อยแล้วโอเคเนาะอ่ะก็ ช่องป.ปลาก็ช่วยรับซื้ออยู่นะฮะแต่ราคายังไม่แรงเกินหน้าเหรียญแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแต่นักสะสมเนี่ยเขาจะส่งมากับเหรียญอื่นๆให้หลากหลายเพื่อ เอฟ ซี ฮะให้ได้กำไรจากบนบนเหรียญนี่ได้หลายเหรียญแล้วมารวมกันแล้วก็คุ้มค่าจัดส่งโอเคเนาะอ่ะอันนี้ไปคุยกับแอดมินเอานะห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามน่าเก็บสะสมนะอนาคตพูดถึงอนาคตโอเคเนาะหลังจากนั้นก็อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยเลือกดูจิตสำคัญก่อนอืม เอฟ ซี ฮะ อันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะฮะอืมแต่ว่ารู้สึกว่าขอบเหมือนขอบจะบินนั่นแหละโอเคเนาะ อ่ะขอบบินแล้ว เอฟ ซี ฮะดูอ่ะประมาณนี้เนาะแผลเป็นยังไงเอ่ยอ่ะเดี๋ยวมีเขาไปจัดการให้ครับ เอฟ ซี เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะฮะณปัจจุบันวันนี้ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยน่าจะเริ่มต้นกันถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ก็ประมาณเหรียญละสองร้อย อืม นะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ห้าร้อยให้ เอฟ ซี ดูแค่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกก็พอนะเดี๋ยวนี้เป็นปีพศ สองใส่ตลับมานะเพราะเวลาปาปาเปิดคลิปเนี่ย เอฟ ซี เปิดให้เป็นหลักฐานด้วยนะโอเคเนาะอืมครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ก็ที่บอกไปนะขอบบินค่อนข้างเยอะแล้วก็แผลเป็น นะเยอะมากเลยนะถ้าอย่างนี้ก็จะไม่ได้สองร้อย เอฟ ซี ฮะต้องดูนะฮะอืมปาปาถึงบอกว่าถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ปาปาให้ราคาเท่าโน้นเท่านี้ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยปาปาให้ราคาเหรียญละห้าร้อยประมาณเนี้ยเออโอเคเนาะอ่ะ ใส่ไว้ใครมีก็ติดต่อมานะฮะเออห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สองอืมนะฮะถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยก็เหรียญละห้าร้อยแชมป์โลกเลยนะโอเคเนาะอ่ะวางไว้แล้วปาชพาท่านไปเลยอุ้ย เอฟ ซี รอแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นเหรียญสองบาทที่ลึกนะเป็นเหรียญสองบาทที่ปาปาจะข้ามรายการไปเลยนะเป็นเหรียญสองบาทที่ลึกอ่ะสภาพเดี๋ยวไอ้หมิงเขาไปจัดการเอานะฮะนะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะสองบาทที่ระลึกเอฟเสียทุกวาระเลยไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะแต่ให้ เอฟ ซี ได้ทราบไปว่าเหรียญที่ลึกเนี่ยราคาไม่แพง นะฮะเออราคาไม่แพงซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญแค่บาทสองบาทเท่านั้นเองสังเกตดูว่านักสะสมท่านเนี่ยเขารู้นะฮะว่าไม่ใช่ราคาหลักหมื่นหลักแสนนะเขาถึงส่งมาจำนวนเยอะๆอืมโอเคเนาะ อืมก็ประมาณนั้นเลยมาหลังจากนั้นไอ้เสียตรงนี้จะเป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญห้าบาทที่ลึกเออนะฮะห้าบาทที่ลึกใครมีติดต่อมานะห้าบาทที่ลึกทุกวาระเลยนะฮะอยู่ในสภาพดีปอปารับซื้อทุกวาระเลย นะรายละเอียดไปคุยกับแอดมินเอาถ้าถามถึงด้านราคา เอฟ เสียห้าบาทที่ลึกไม่ผ่านการใช้งาน วาระลายๆนะฮะ รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละแปดบาทใหม่วิ่งวิ่งเลย นะฮะจะได้แค่นี้เองนะถ้าเป็นเหรียญเก่าเก็บเอ่ยมีคราบอะไรเนี่ยราคาจะหล่นไปที่หก เจ็ด หกบาทเท่านั้นเอง นะฮะต้องแชมป์โลกเลยถึงจะได้แปดบาทประมาณนี้แหละสิหรือว่ายังไงเนี่ยบางทีแอดมินเขาจะอนุโลมให้อย่างปาปาพูดหน้าจอเนี่ยก็ต้องพูดตามความเป็นจริงก่อนนะฮะถ้าอย่างนั้นนักสะสมเขาก็จะโอ้นะเออไปคุยกับแอดมินเอารายละเอียดนะแอดมินเขามีข้อมูลความละเอียดของเขาไว้ให้อยู่แล้วใครอ่าใครรับได้อะไรประมาณนี้ก็ส่งมาโอเคเนาะอืมหลังจากนั้น เอฟ ซี ตรงนี้จะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นอ่ายี่สิบบาทที่ลึกนะฮะเออ นะเออประมาณเนี้ย ยี่สิบบาทที่ลึกอันนี้ก็จะเป็นเหรียญกาญจนาทองแดงเออเขาติดมานะแล้วก็จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกกาญจนาภิเษกอืมประมาณนี้โอเคเนาะก็ดีนะเขาฉลาดเนี่ยเขามีเหรียญหลากหลายเขาส่งมานะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอ่า อันนี้จะเป็นสิบบาทที่ลึกอืมนะทั้งยี่สิบบาททั้งสิบบาทเนี่ยเสียนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ไปติดต่อแอดมินเอานะฮะนะไปคุยกับแอดมินเอาโอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสิบบาทที่ลึกอ่ะเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์อันนี้เป็นสิบบาทสองสีนะฮะโอเคเนาะก็ใครมีอะไรยังไงไปคุยกับแอดมินเอาเพราะงานมาหลากหลายเหลือเกิน เอฟ ซี นะอย่างช่องประปานี่ช่วยรับซื้อด้วยนะฮะอืมนะเราจะเห็นว่าวาระย่อยๆเออประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยเราก็ช่วยรับซื้อนะฮะต้องเข้าใจนะวาระย่อยๆที่ไม่ได้รับความนิยมเนี่ย ปกติการตลาดเหรียญเขาก็ไม่ค่อยเล่นหากันอยู่แล้วนะฮะอืมอย่างประปานี่ช่วยรับซื้อรับซื้อหลากหลายบางทีก็ตกค้างที่ช่องเยอะเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่ตกค้างนะโอเคเนาะอ่ะประมาณนี้เอาวางไว้ก่อนนะฮะอืมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญอ่าห้าสิบบาทที่ลึกนะฮะเออรู้สึกว่าจะเป็นเลยนะลงกระสาบใช่ไหมวาระเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่า วาระนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่ในชุดของเขานะฮะเออโอเคเนาะแต่ไม่ใช่เหรียญผลิตน้อยหายากราคาแพงอ่ะวางไว้ มาหลังจากนั้นก็จะเป็นหนึ่งบาทที่ลึกรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาซะส่วนใหญ่นะฮะที่ป่าสังเกตดูแล้วแต่เขาก็โอเคอ่ะนะฮะเดี๋ยวแอดมินก็จะจัดการให้ นะเออประมาณนี้เนาะอ่ะวางไว้หนึ่งบาททุกทุกวาระเลยปารับซื้อนะเออ เอฟ ซี ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาท นะเออสิบบาทสีสองสีที่ลึกประมาณนี้แหละโอเคเนาะหลากหลายหลากหลายมานะฮะอืมหลากหลายมาแล้วอันนี้อะไรกันเอ่ย อ๋อ เอฟ ซี ฮะก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้ต้องดูเขาสักนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยเนี่ย บางทีแอดมินเขาไม่ได้แจ้งปอปามานะฮะนะโอเคเนาะก็นี่เลย อ่ะ เอฟ ซี นี้อันนี้เป็นเหรียญ สิบบาทสองสีกาญจนาภิเษกนะฮะผ่านการใช้งานแล้วอืมถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ย นะเหมือนสองสีที่ลึกทั่วไปนะจะเป็นเหรียญพระเศียรตรง นะฮะแต่เรามาดูเหรียญนี้สิดีนะปอปาตรวจสอบให้อ่ะ เออ ตั้งด้านหัวขึ้นแล้วหมุน อืมเหรียญนี้ เอฟ ซี เกือบขวาง นะพระเศียรเกือบขวาง ทีนี้ดูยังไง เอฟ ซี ดูที่ระลึกเนี่ย เอฟ ซี ต้องตั้งด้านก้อยนะเราจะดูด้านหัวปั๊มผิดพลาดเหรียญนี้เป็นสิบบาทสองสี่ที่ลึกกาญจนาภิเษกนะฮะ นะเออดูซิว่าหมุนแล้วเป็นพระเศียรอะไรเออคร่าวๆกันก่อน อ่ะอันนี้เป็นพระเศียรเอียง นะอืมเอียงขึ้น นะเอียงขึ้นถ้าขวางก็จะเป๊ะเลยอันนี้ยังเป็นพระเศียรเอียงอยู่เนาะเออก็ได้ราคาแพงกว่าปกตินั่นแหละนะฮะได้ราคาแพงกว่าปกติโอเคเนาะอืมใครมีติดต่อมานะฮะถ้าเป็นพระเศียรขวางเป๊ะก็อาจจะได้ประมาณเหรียญละ สองถึงสามร้อย นะฮะถ้าเป็นพระเศียรต้องตรงเป๊ะนะฮะก็จะได้ประมาณเหรียญละหกร้อยนะฮะเพราะเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยสิฮะ อืมเขาเป็นเหรียญปั๊มรูปแบบปกติธรรมดาก็จะเป็นพระเศียรตรงใช่ไหมแต่เหรียญนี้เป็นพระเศียรเอียงนะแต่ว่าเอียงเยอะถ้าลงมาอีกนิดเดียวเป็นพระเศียรขวางเลยโอเคเนาะแต่ก็ผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วล่ะอ่ะเนี่ยใครเป็นคนช่างสังเกตเป็นนักสะสมท่านเนี่ยเห็นไหมเออเขาก็ได้เหรียญแปลกมาก็ได้ราคาขายได้ปกติกาญจนานี่ขายไม่ได้นะเขาผลิตเยอะนะฮะร้อยแปดสิบเอ็ดล้านกว่าเหรียญเลยแต่ถ้าเป็นพระเศียรปั๊มผิดพลาดเนี่ย
สิบสตางค์ทองแดงพระเศียรขวางอยู่ไหมคะ มีไหม
อ่าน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 ่าจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวได้จบรายการก่อนนะ
ได้
อ่ะโอเค เอา เอฟ ซี ก็โอเคเนาะคราวนี้มาดูอะไรกันต่ออันนี้จะเป็นหนึ่งบาทที่ลึกอ่าหนึ่งบาทที่ลึกอีกวาระหนึ่งอ่ะได้กันมากี่เหรียญนะสามสี่เหรียญเห็นไหมว่าปาบอกแล้วว่าถ้าใครส่งเหรียญขายช่องของปานี่ เอฟ ซี ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นเหรียญที่นักสะสมถือไว้อยู่ถึงแม้ว่าราคาจะไม่เป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านก็ตามนะแต่ว่าต้องบอกว่าโชคดีนะมีช่องปารองรับช่วยจะรองรับช่วยได้นานแค่ไหนปาปาไม่มั่นใจนะฮะอืมเพราะเป็นเหรียญที่หาง่าย นะเออส่วนใหญ่นักสะสมก็ส่งมาเนี่ย เขาก็จะฉลาดพอนะก็จะฉลาดพอโอเคเนาะอ่ะก็ได้กันมากี่รายการแล้ว เอฟ ซี นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออันนี้เป็นเหรียญที่อ่ะ อืมอันนี้เป็นน่าจะเป็นสิบบาทเออนะฮะ ของคอมาอย่างดีเลยเนาะอันนี้น่าจะเป็นขัดเงามานะฮะโอเคเนาะอ่ะวางไว้ใครมีเหรียญหลากหลายอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะฮะคราวนี้เรามาดูตรงนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท ครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อ่ะใครที่มีนะหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยปอปารับซื้อนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าปอปารับซื้อถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ซื้อไม่ผ่านการใช้งานก็ซื้อผ่านการใช้งานก็เหรียญละสิบ อ่าประมาณสิบ หกสิบเจ็ดบาทเพราะตลาดเหรียญเขาลงราคาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะฮะแต่ถ้าใครมาร้อยเหรียญถ้าผ่านการใช้งานปอปาให้เหรียญละยี่สิบบาท ถึงยี่สิบเอ็ดบาทเลยให้เลือกเอาฮะ ราคานี้มีขีดจำกัดนะทางด้านเวลานะฮะใครมาส่งมาท่านเดียวหนึ่งร้อยเหรียญเต็มเนี่ยผ่านการใช้งานนะปอปาให้เหรียญละยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบบาทต้องคัดด้วยนะเออ นะต้องผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะ ไม่ใช่ไปผ่านการใช้งานขอบบิ่นกลางเหรียญมีแผลเป็นผุก่อนติดสนิมเขียวสนิมดำอย่างนี้เราคัดออกนะขอผ่านการใช้งานสมบูรณ์แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแชมป์โลกจริงๆเนี่ย ราคานี่ระดับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะฮะเออถ้าไม่ผ่านการใช้งานมีคราบสีผิวหมองก็แล้วแต่เลย เอฟ ซี บางทีก็อาจจะเริ่มต้นที่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบประมาณนี้แหละนะนะเราตรวจสอบให้เหรียญต่อเหรียญหนึ่งบาทครุฑใครมีส่งมานะอืมหลังจากนั้น เอฟ ซี ก็จะเป็น อ่า จะมีห้าบาทคุดเฉียงแล้วก็ห้าบาทคุดตรงผ่านการใช้งานส่งมาโอเคเนาะอ่ะประมาณนี้ได้มาอย่างละเล็กละน้อยไปเดี๋ยวปาค่อยทำคลิปให้ใหม่คราวนี้มาดูรายการสุดท้ายกันดีกว่า เอฟ ซี รายการผ่านมานานแล้วล่ะอืมอ๋ออันนี้ก็อะไรเอ่ยเนี่ยเออ อ๋อ ครับเสร็จก็ใส่ตลับมาอย่างนี้เลยนะฮะเออแต่ว่าเป็นเหรียญสิบบาทของอ๋อพระหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะแต่ว่าหน้าเหรียญเนี่ยเป็นพระราชินีพันปีหลวงนะฮะเออเขาใส่อ่าตลับเขียวอ่าตลับน้ำเงินมาอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าที่จริงเป็นเหรียญที่อ่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะอ่าเนาะอ่ะดูเขาเสร็จแล้วก็มาดูกล่องนี้กัน มาดูกล่องนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ <laughs> อันนี้จะเป็นการไปรษณีย์นะฮะสิบบาทการไปรษณีย์อ่ะนะเขาใส่แบบนี้มาเลยเนาะเดี๋ยวอามีก็ไปจัดการเองฮึบปึ๊บเอาละวางไว้คราวนี้เรามาดูชิ้นสุดท้ายกันปาปาจะหาอ๋อเจอแล้ว เอฟ ซี นะฮะนะนี่เราปาจะตรวจสอบให้ นะฮะอันนี้ต้องตรวจสอบก่อนก่อนจบรายการเนาะ จะเปิดยากนี่เราปาใส่ถุงมือมาดูซิ เอฟ ซี ห้าบาทเก้าเหลี่ยมสมัยราชการที่เก้านะฮะอ่ะประมาณเนี้ย ที่ ต้องบอกก่อนเลยว่าณปัจจุบันก็ยังหาพบเจอกันได้อยู่อืมหาพบเจอกันได้อยู่แต่ก็เริ่มละเริ่มถูกเก็บจากชาวไทยกันหลายคนหลายท่านแล้วล่ะอืมก็เหลืออยู่ในตลาดค่อนข้างน้อยอยู่กับมันนักสมแล้วนะเออนะอืมแต่ก็น้อยแล้วล่ะ โอเคเนาะเดี๋ยวปาตรวจสอบให้ว่ามีเหรียญแท้เหรียญปลอมกี่เหรียญนะดูจากตาเปล่าน่าจะเป็นเหรียญปลอมค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ย นะที่ปาดูนี่ก็อาจจะใช่ปอปาว่าน่าจะเป็นเหรียญปลอมกันเยอะเลยมั้งเนี่ยแล้วถ้าถ้าไม่อืมยังไงดี เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญนี้เหรียญแท้นะคอยดูปอปาจะสันนิษฐานถูกไหมนะฮะเห็นไหมฮะ อืมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่ะสามสี่เหรียญเนี่ยฝั่งเนี้ยถ้าดูแล้วน่าจะเป็นเหรียญปลอม นะจะใช่หมดทุกเหรียญไหมเดี๋ยวปาตรวจสอบให้นะฮะเดี๋ยวปาส่องกล้องดูก่อนเนาะปิดท้ายรายการกันนะฮะ ครับ เอฟ ซี เหรียญนี้เป็นเหรียญปลอม นะฮะเออพระเจ้าอยู่หัวท่านท่านอยากจะยิ้มแล้วล่ะเห็นไหมฮะอืม แล้วก็ปั๊มมา เอฟ ซี ฮะการแหวกเส้นพระเกศาเส้นผมเนี่ยจะเป็นปืดๆนะจะเป็นปืดๆเลยเห็นไหมเป็นชั้นเลยนะเห็นแหวกพระเกศาไหมแหวกเส้นผมอ่ะเออนะแล้วก็การปั๊มมาไม่ละเอียดนะดูที่พระพักตร์ท่านมีลักยิ้มเอ่ยแล้วก็มีเนื้อเกินออกมาเอ่ยอะไรเอ่ยประมาณเนี้ยนะสีนี้เป็นเหรียญปลอมนะอืมทางคุดนี่ก็ถ้าถ้าหน้าปลอมและเสียหลังเนี่ยไม่ต้องดูเลยนะฮะนะถ้าหน้าปลอมแล้วเอามาดูเหรียญที่สองต่อนะฮะ อ่ะ เอฟ ซี เหรียญนี้ก็ปลอมนะฮะอืมคุด นะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะอืมแต่เหรียญนี้ปลอมใกล้กว่าแต่เหรียญนี้ก็ยังเป็นเหรียญปลอมอยู่นะฮะอืม คอคุดไม่มีเส้นอ่าเส้นขีดลงนะฮะเออประมาณเนี้ยนะแล้วก็เนื้อสีเหลืองโอกาสจะปลอมเยอะนะฮะมาดูเหรียญที่สามกัน เหรียญที่สามก็ปลอมฮะพระเจ้าอยู่หัวอยากจะ เชิงอยากจะยิ้ม นะฮะเออนะก็ปั๊มมาไม่ละเอียดเห็นไหมไม่ละเอียดอืมนะเออหลังจากนั้น เอฟ ซี มาดูนะฮะที่เท้าพญาครุฑเนี่ย จะเป็นขีดลูกเต๋านะเท้าพญาครุฑนะเออภาพจะไม่โฟกัสอืมแล้วที่ลำคอพญาครุฑเนี่ยไม่มีเส้นวิ่งดิ่งลงรายละเอียดเขาน้อยมาก เอฟ ซี นะเออปั๊มมาน่าจะมีมาหลายรุ่นนะนะฮะสามเหรียญละปลอมนะมาดูเหรียญที่สี่ฮะ อ่ะเหรียญที่สี่ก็ปลอม เอฟ ซี ฮะ เห็นไหมพระเจ้าอยู่หัวท่านอยากจะอมรักยิ้มอยู่เออนะฮะแล้วก็พระเกศาเนี่ยการแหวกพระเกศาแหวกเส้นผมนะฮะเขาเรียกหวีผมแสกข้างนะนะเออนะจะเป็นปืดๆอยู่ เห็นไหมฮะ อืมประมาณนี้แล้วก็ เอฟ ซี ดูดูดูครุฑนะฮะ ครุฑนี่จะปืดเลยนะเป็นตัวอ้วนเลย นะฮะแล้วก็ดูที่เท้าพญาครุฑ นะฮะดูที่ขาพญาครุฑนะไม่มีความเรียวงามอะไรเลยนะฮะเออจะเป็นปืดๆเลยอย่างเงี้ยเป็นของปลอมนะฮะนะแต่ที่น่าสงสัยที่ดูดีก็จะเป็นเหรียญเนี้ยนะฮะอืม เหรียญนี้จะเป็นเหรียญแท้ อืมประมาณนี้ ถ้าใครสังเกตครุฑเป็นฮะเนี่ยวางใกล้กันแล้วนะเคียงกันละ นะครุฑครุฑองค์เนี่ยใหญ่มากเลยเหรียญปลอมเนี่ยองค์ใหญ่มากเลย นะประมาณนี้ แล้วเหรียญเนี้ยถ้าดูจริงๆนะฮะคอครุฑเนี่ยก็จะเป็นเส้นดิ่งวิ่งลงนะฮะอืมปาปาไม่มั่นใจว่า เอฟ ซี พอจะเห็นลายครุฑไม่เอ่ยนะที่รักแร้ครุฑนะ นะฝั่งฝั่งเนี้ยก็จะมีลายครุฑ อืมนะฮะแล้วก็ดูที่อ่าแข้งครุฑนะฮะ นะฮะดูแข้งครุฑ นะเหรียญนี้ของแท้เนี่ยแข้งครุฑเขาจะเรียวก่อนจะมาเป็นเท้าครุฑ แต่เหรียญปลอม เอฟ ซี เนื้อสีเหลืองเนี่ย เอฟ ซี ดูแข้งครุฑนะฮะ อืมเบลเลอร์เลยเนาะเบลเลอร์เลยอ่ะ มาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนจากกันไป เอฟ ซี เห็นไหมฮะ เหรียญแท้เนี่ยใบหน้าท่านจะเพิกเฉย อืมจะเพิกเฉยนะ เหรียญนี้จะยิ้มเหรียญปลอมนี่จะยิ้มประมาณนี้อืมแล้วรายละเอียดก็จะมีมากกว่านี้นะก็จะมีมากกว่านี้ถ้าใครดูเป็นนะฮะที่ปาบอกว่าเหรียญปลอมจะเป็นเนื้อสีเหลืองๆนะต่อไปลงน้ำแร่แค่น้ำยาขัดน้ำเงินก็เหลืองอยู่นะฮะแห้งแล้วก็จะเหลืองมีคราบแต่เหรียญแท้นี่ไม่ใช่นะฮะ เป็นเนื้อนิกเกิลออกสีขาว เออประมาณนี้ดูก็ดูการแหวกพระเกศานะฮะ นะอันนี้เห็นไหมเป็นปื้ดๆเลย นะโอเคเนาะเป็นปื้ดๆเลย เหรียญนี้แหวกเกศาเป็นธรรมชาติ นะเป็นธรรมชาติกว่า อ่ะ ประมาณนี้ เอาละเอฟซีสรุปแล้วก็เป็นเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปลอมมาสาม สี่เหรียญนะฮะเออไม่ต้องดูอะไรมากเลยนะเนี่ยอ่ะ เนื้อสีเหลืองด้วยอันนี้เห็นไหมอืมเป็นสีขาวแต่ว่าใช่ว่าเนื้อสีขาวเนี่ยจะเป็นของแท้ทั้งหมดนะฮะต้องดูที่หน้าหลังอืมหน้าหลังให้เรียบร้อยด้วยก็ค่อยๆศึกษาเอาเนาะคลิปนี้ก็เดินทางมาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะสำหรับปาปามาเปิดกล่องเออประมาณเนี้ยอืม ก็ฝากขอบคุณเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะฮะสรุปภาพรวมแล้วก็เป็นเหรียญที่ปอปาเนี่ยต้องบอกว่ารับซื้อกันเกือบทั้งหมดนั่นแหละช่วยด้วยอะไรด้วยประมาณนี้นะฮะเอออย่างที่ปอปาบอกไปเออเหรียญที่ระลึกนี่ต้องซื้อแบบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะแต่ว่าเวลาเป็นเก่าเก็บมาอะไรมาเนี่ยทางเราก็พยายามช่วยรับซื้อนะฮะอืมนะช่วยรับซื้อด้วยนะแล้วก็ จะมีครุฑตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเออแล้วก็ครุฑเฉียงนะฮะเออแล้วก็ครุฑเก้าเหลี่ยม นะประมาณนี้เออแล้วก็จะมีครุฑหนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ดแล้วก็เหรียญค่อนข้างหลากหลายเลยเจ้านี้ส่งมาโอเคเนาะก็เดี๋ยวปาจะส่งต่อให้กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะฮะแอดมินช่วยตรวจสอบ นะก็คือให้แอดมินช่วยช่วยประเมินราคานะตกลงกันได้ก็เดี๋ยวแอดมินก็โอนเงินให้ก็คือ เอฟ ซี นะเจ้าของเหรียญท่านนี้ก็เคยส่งมาอืมก็เคยส่งมาเขาเข้าใจนะฮะเขาเข้าใจเหรียญเขา โอเคเนาะก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้จากจังหวัดอุตรดิตถ์มั้งใช่ไหมเออประมาณนั้นแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทางบ้านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะฮะเข้ามาติดตามรับชมช่องของป่าแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเนาะก็ฝากช่องของปะปาไว้ด้วยอืมไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ